บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ FC ก็ห่างจากบ้านเราประมาณสัก 4 กิโล ตอนนี้ก็มาถึงป่าที่เราจะเข้าไปหาเห็ดแล้วนะครับ FC แต่ยังคือเป็นในน้ำหน้านะครับผม เราจะมาดู โอ้ มีถุงมือเว้ย โอเคว่ะเว้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แรง โอ้ รอยเขี่ยเต็มเลย โอ้ ไหนแล้ว ดูความทรมาน ความลำบากของ กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก เนี่ยป่า โอ้ ป่าราบด้วยเนี่ย ใครเป็นคนมา พามาคนแรกวะ ไม่รู้จักวะ โอ้ ที่มีไม้ด้วย ไม้ประจำตำแหน่งใครเนี่ย เอาก่อน
มีจดด้วย
นี่ปลานี่เหรอ
ใช่ ปลานี่แหละ
ปลาใหญ่ป่ะ
ปลาเล็ก
เหรอ
เดินหาจนทั่วเลยแหละเมื่อเช้า
อ้าว มาอีก
มาอีก เออ มาอีกก็ได้อีก เมื่อเช้าเลย จอดรถปุ๊บก็ได้อยู่ตรงนี้ ได้เกือบถ้วยอ่ะ
เหรอ
ได้ 16 17 ลูกอ่ะ
ไปพี่ เดี๋ยวรอช้าผมเดี๋ยวเข้าไปเลย
เนี่ยเอาแถวนี้นะ
เดี๋ยว
เออ
ดูก่อน บุก FC โอ้ ใบไม้ปลิวหมดแล้วนี่ เดี๋ยว เออ ขอให้ผมได้เห็ดด้วยเถิด
นี่จุดที่ได้อยู่ตรงเนี้ย ระโงกเหลืองนี่
เหรอ
นี่เมื่อเช้า
โอ้ ถ้าได้หาแล้วมันต้องหาตามรังเด้อ คงจะไม่เหลือเลยแหละ ใบไม้ปลิวขนาดนี้
มันระโงกเหลือง
เนี่ย เอ้ย ดู โอ้ นี่วะ
เออ เอา
ดูเห็นดู
เอาดิ
ดู โอ้ น่าสงสารจัง เออ
ระโงกเหลืองนี่
โอ้ย น่าสงสารจังเลย นกขาวพี่ นกขาวนี่ นกบนนี้ขาว นกเล็กเกินนี่ เอา เล็กเอา นี่ ผมลงอยู่ ใบไม้ปลิวหมดแล้วนี่ สงสารใบไม้จังเลย เดี๋ยว โอ้ เขี่ยปานนี้หมดเลยนี่ ดูสิ เขี่ยไปเขี่ยมาใบไม้จนหล่อนมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ตัวที่เล็ดลอดสายตา โอ้ ดอกส้มหูหนูนี่ ดอกน่าสงสารจังเลย เดี๋ยว อันนี้ที่เขี่ยผมจะไม่ค่อยพยายามเท่าไหร่นะ ที่เขี่ยไม่ใช่หรอก เออ ขี้เหรอ เจอขี้เปล่าเหลือง โอ้ ใบไม้ปลิวสิดูดิ โอ้ พามาตรงที่ตัวเองเคลียร์มาแล้วนี่ รอยเคลียร์เต็มเลย นี่หาอะไรนี่ มันลึกตรงไหน เขาเคลียร์หมดป่าแล้ว ผมยิ่งไม่ใช่คนใจเย็นอยู่ นี่ไอ้ที โอ้ ต้องหาตรงที่ไม่มีใครเคลียร์ก่อน โอ้โห ใบไม้ปลิว เดี๋ยว เอาเถอะ โอ้โห โอ้โห ได้ ได้ ต่อสายตาเลยสิ
ได้แล้วบ่
ได้ดิ
เฮ้ย
สองตัวดิ เฮ้ย หมานจังเลย
ได้แล้วพี่น้อง ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าแล้ว เอฟซี
นี่ครับผม นี่
ไปแล้วดอกแรก
<laughs> มาสมานมันเลยพี่น้อง ว่ากันนะครับ ผมไม่ต้องมาสมานมัน วันนี้ใครจะหมานไม่หมานก็รู้แหละ ดูเอาเอง ป่าราบเลย ปวดท้องเลย ป่าไม่ใหญ่เนาะ โอ้ นี่ก็นกเหลืองไม่ใช่นี่หว่า คนเมา ไปเลย เลย นี่ นี่ โอ้ ตกใจมันอีกแล้วนะ มันเมาอ่ะ ไป เดินหน้าไปเรื่อยแล้ว ผมไม่เชื่อเขาจะหาได้ทุกตัวนะ อย่าตามหลังมานะเว้ย ไหน เอาดิ เอาดิ ปวดท้องแล้ว อย่ากินมั่วนะเว้ย อย่ากินมั่วนะ เอาดิ เอามา ติดไหน อย่า ไอ้นี่นะ นี่ครับผม อย่า มีเพื่อนเปล่า อยู่คนเดียวเหรอ ไม่เหงาแล้วอยู่คนเดียว อีกทีนะ อยู่คนเดียวก็เป็น โอ้ย มีเพื่อน มีเพื่อน มีเพื่อนอยู่ โอ้ นี่ขาวอยู่ อีกทีนะ โอ้ย เอานี่ เอานี่ อย่า เอาดิ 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 โอ้ เริ่มสินะ โอ้โห ต้องโดดเลยสิ โอ้โห โอ้ย เอา โอ้โห ดอกสวยนะ ดู เนี่ยสินะ เดี๋ยวเอามา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ นี่เก็บไว้ สวยงาม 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 ตั้งกล้องให้เนี่ย เก็บภาพสวยงามก่อน ไป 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 ต่อ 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 ต้องเขี่ย มันต้องเขี่ย ถ้าไม่เขี่ยไม่ได้นะครับผม โอเค เอฟซีนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นี่ครับ ได้แล้ว เพิ่งเข้าป่าแป๊บเดียวได้ขนาดนี้แล้วครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ